มาจัดคลิป Msx Open ถ้าใครเห็นนี่แบบอยากขี่มาก
มา
มา น็อตในตัส
กระป๋องน็อตไม่เหรอ โอ้ย
นะดูค่อยๆขึ้น
โอ้ยเอาว่ะ
เคียไม่ขึ้นเลย
เอาเยี่ยมดิ
swing arm แล้วก็เป็น swing arm ตรงรุ่นของ MSX เราเนี้ยต้องสั่งทำนะครับน้องๆทุกคนที่โครง MSX นะ ก็ยังเรียก MSX มีถังนะครับใครบอกว่าไม่มีแผงคอหน้าโซนิกแกนโช้คหน้าโซนิกนะ แผงคอข้างบนก็จะเป็นคอ V มันไม่มีรุ่นแข่งแล้วไงเราก็เลย
ดูดิอ๋อ
จอดก่อนก็ถ้วยที่หนึ่งก็เต็มอ่ะก็บอกแค่นั้นแหละ
ในรุ่นที่ลงวิ่งอ่ะ
MSX Open อ่ะ
ไม่ค่อยจะขิงเลยเนี่ย
ไม่ได้ที่หนึ่งนะครับ
2559
รางวัลชนะเลิศ MSX Van Open ที่หนึ่งนะครับ รางวัลแรกของ MSX Open ฝุ่นเยอะๆหน่อย วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2558 สระบุรี
58จังหวัดสระบุรีนะ
You make me feel so.
โอเคกราบสวัสดีพบกับผมอีกแล้ววิตรามอินทรา 360 องศาจากที่เราห่างหายกันไปนานก็ประมาณกี่วันแล้วเนี่ย
10 กว่าวันนะ
โห 10 กว่าวันไม่ได้ลงคลิปเลยครับทุกๆคนก็ประมาณว่าสุขภาพร่างกายมันแย่เราก็ต้องพักผ่อนกัน
2 อาทิตย์
Okay.
หน่อยนะวันนี้ก็เลยแบบ มาจัดคลิป Msx Open ที่น้องๆถามหากันว่า ไหนช่างวิทย์ว่าจะเอา Msx Open มาให้ดูว่ามันเป็นยังไงสภาพแบบไหนอะไรยังไงสภาพมันน่าขี่ไหมเห็นช่างวิทย์โม้จังว่าสภาพแม่งโหโคตรถ้าใครเห็นนี่แบบอยากขี่มาก วันนี้เราก็เลยไปเอา MSX ออกมาแล้ว ที่เอาออกมาไม่ใช่หรอกมีงานแข่งครับทุกคน มันเป็นงานแข่ง MSX กับ Monkey คือมัดรวมเลยแล้วเราก็สาวก Monkey อยู่แล้วมันจะพลาดได้ยังไงล่ะครับก็งานก็จะเป็นประมาณวันที่1ที่สนามคลอง 5 นั่นเองครับบางกอกแดกอเวนิวคลอง 5 ธัญญานะทุกคนนะถ้าใครอยากเห็นรถแรงๆจากร้านพี่นะติดตามได้เลยอยากเจอแรงๆอ่ะมีปะแรงๆอ่ะขอแรงๆอ่ะโถบอกไว้เลย
แต่พาไปดูเลยดีกว่าปะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Msx Open ของพี่อ่ะมันเป็นยังไง
ไป
เดี๋ยวถ่าย
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ฝากเชียร์ด้วยนะวันที่1เป็นไงพี่
ฝากเชียร์นะครับวันที่1ครับนี่คันนี้ก็ลงครับ
โอ้ปิดไว้ก่อนนะปิดไว้ก่อนนะห้ามดูนะมา
มา
เฮ้ย
นี่ครับดูยางซะก่อนยางพี่สลิกบอกเลย อันนี้เมื่อก่อนมันเป็น
เบิร์
MSX Open เป็นล้อ17
นบ่อยป่ะพี่
Okay.
โอ้ยเบิร์ทุกวันเลย
เบิร์นยาง
ดูลิ้นดิ
เฮ้ย
นี่เป็น MSX Open คือตอนนี้เราจอดไว้จนแบบประมาณว่า สนิมขึ้นล้อแล้วครับทุกคนเนี่ยขึ้นสิเดี๋ยว
เฮ้ย
ให้เห็นแค่ตูดก่อน ดูแค่นี้ก่อน พูดแล้วขึ้น
เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ยกระปุกน็อตป่ะ
โช้ คหลังอ่ะน็อตในตัส
กระป๋องน็อตไม่เหรอ
บอกในตัส
อ๋อ
นี่เป็นโช้คหลังแก๊สซี่ตัวที่สามารถปรับ rebound ได้กึ่งแก๊สกึ่งน้ำมัน
Okay.
เดี๋ยวกดให้ดูก่อนกดดู
เฮ้ย
นะดูค่อยๆขึ้น
โอ้ยเอาว่ะ
เคียไม่ขึ้นเลย
เอาเยี่ยมดิ
เดี๋ยวขึ้นอยู่นี่ป่ะ
เดี๋ยว เฮ้ยขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น
Okay.
ก็ swing arm แล้วก็เป็น swing arm ตรงรุ่นของ Msx เราเนี้ยต้องสั่งทำนะครับน้องๆทุกคนถ้าเราจะไปหาซื้อตามตลาดหรือว่า ทั่วไปเขาจะไม่มีหรอก เพราะว่ามันต้องสั่งขึ้นกับตัวรถว่าเราจะเอายืดเท่าไหร่เจาะไหมอะไรยังไงเนี่ย
ไหนพาดูรถหน่อย
ตัวรถก็จะเป็นนี่ดูให้ทุกคนดูใกล้ก่อนนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้
ไหน
คือโครงอ่ะ เรายังเป็นโครง Msx นะก็ยังเรียก Msx มีถังนะครับใครบอกว่าไม่มีนะ
ถังอยู่ไหนอ่ะ
ก็นี่ไงถัง
อ๋อเดี๋ยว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 มันมีวนว่ะไหนเอ้า
อ้าวทำไมอ่ะ นะ
<laughs> เฮ้ย
ถังนี่ไง
เฮ้ย ก็งงเฮ้ยถังทำไมมันทะลุได้วะพี่
นี่ก็กติกา Msx ก็ต้องมีถังเพราะงั้นนี้ก็เลยเราก็เฮ้ยไหนๆมันก็มีถัง
อ๋อ ล้อแม่งไปเลย
ก็เลาะแม่งเลยก็มีเขาบอก
ก็มีอ่ะก็ปิดฝาถังก็ได้นี่ไง
ก็จะประท้วงว่าเฮ้ยในถังน้ำมันอ่ะนี่ไงถังน้ำมัน
ก็เนี่ย เออ
ผมมีสองถังด้วย
ก็
ถังหน้าอีกถังหนึ่ง
เออ
คือตอนแรกที่ทำอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็น Msx Open เอาง่ายๆถ้าพูดกันเลยอ่ะผมว่าผมก็ทำคันแรก
Okay.
Msx Open สภาพเนี้ยผมกล้าพูดได้เลย
ไหนไหนไหนดูดิดูดิหล่อป่ะหล่อป่ะ
สภาพนี้คือเป็นล้อ17แผงคอหน้าเนี่ยเราก็จะกลายเป็นโซนิก แผงคอหน้าโซนิกแกนโช้คหน้าโซนิกนะ แผงคอข้างบนก็จะเป็นคอวีถามว่าทำไมคอวีจะต้องการความเตี้ยเราก็เลย
ไหนดูดิอ๋อ
drop ลงมาอีกนิดนึง ถังอันนี้จะเป็นถังหน้าเตรียมติ๊ก
เฮ้ยมีชื่อด้วยอ่ะ ไหนดูดิ
วิตรามอินทรา
เฮ้ยอมฤตนี่คืออะไรอ่ะพี่
อมฤตนี่กุมารเทพครับ
โอ้โหจัด
ก็ ดูระบบเล็กให้ดูระบบ regulate ก่อนนะไม่มีใครเหมือนครับ
เฮ้ยนี่ วันนี้จอดมากี่ปีดีกว่าเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยสภาพเนี้ย
สภาพนี้เหรอ จอดไปประมาณ4 ปีกว่าครับน้องๆทุกคน
เขาเรียกว่าแขวนนวมป่ะตอนนั้นอะ
ใช่ครับก็คือแขวนก็คือมันไม่มีรุ่นแข่งแล้วไงเราก็เลยจอดก็จอด
พูดง่ายๆดีกว่าพี่ได้แชมป์จนเบื่อ
เฮ้ยไปพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้แชมป์ในรุ่นของรุ่นเราไงใช่ปะ
Okay.
ก็ถ้วยที่หนึ่งก็เต็มอ่ะก็บอกแค่นั้นแหละ
ในรุ่นที่เราวิ่งอ่ะ โอ้
Msx Open อ่ะก็ไม่ได้คุยไม่ได้
ไม่ค่อยจะขิงเลยเนี่ย
act ไม่ได้ขิงอะไรหรอก เดี๋ยวเข้าไปหยิบให้ดูว่าถ้วย Msx Open มันมีกี่ใบ
อืม
ชุด regulate เราก็เป็นนี่ HYB เป็น HYB เลยนะครับทุกคนนะ
อืมก็หัว fitting ชุดใหญ่อ่ะ
ใช่ผม fitting มีกองน้ำมันตอนนั้นคือเราใช้ระบบ2หัวฉีดผมว่าใช้นี่หัวหนึ่ง
คันนี้ใส่ลูกอะไรพี่ตอนนั้นน่ะเครื่อง
เครื่องตอนนั้นจะเป็นลูก70 ตอนแรกเป็น70ชัก9แล้วเราก็ลดลงมาเหลือแค่66ชัก5ใช้ระบบน้ำมันเป็นระบบไนโตรมีเทน 100% วิ่งรุ่น
โอ้ แต่วิ่งรุ่น open
Msx Open อย่างเดียวเลยครับ
อืม
ก็คือน้ำมันเปิดแล้วก็จัดซัดตอนนั้นเต็มที่ท้ายนี่มันแตกต่างคือตรงนี้ครับ
โอ้ย เอ้ยแปลกๆพี่ทำไมท้ายเป็นเนียมอ่ะ
ผมก็กล้าพูดอีกนะว่าท้ายมีเนียมผมก็ทำคันแรกเอาดิ
เอ
ผมเป็นคนเริ่มก่อนเลยคันแรกท้ายพรีเมียมอ่ะเนี่ย
โอ้ยในยุคนั้นไม่ค่อยได้เห็นนะพี่นะ
นะ ไม่มีใครทำนะครับตอนนั้นน่ะที่ยังไม่ได้เล็กอ่ะผมกล้าพูดเลยอันเนี้ยผมเอาไปทำร้านตาดำของเตยผมทำตาดำขึ้นคันแรกเลย
คันแรกของไทยนะ
ใช่ครับคันแรกเลยเนี่ยท้ายพรีเมียมทรงเนี้ย เดี๋ยวเปิดเบาะให้ดู
ใส่เครื่องเดิมโอ้โหเอาอ่ะอ๋อเนี่ย
เนี่ย นี่มันจะเป็นประมาณนี้ท้ายพรีเมียม ตรงนี้เราก็ไว้วางแบต
นี่ เอาแล้วเนี่ยพี่ที่ผมเห็นเนี่ยไม่ใช่แบตแล้วนะ
อันนี้ก็วางแบต
อ๋อแบตเหมือนกันใช่ไหม
วางได้หมดอ่ะอยากวางไหนก็วางได้มีอะไรบ้างล่ะ
โอ้ย
ก็เป็นประมาณนี้คือทีเนี้ย มันก็ได้เวลาของมันเหมือนกันเราก็ปลุกมันขึ้นมาใหม่เพราะว่าเราจะเอาไปแข่งวันที่1 นี้
เครื่องตัวไหนพี่เครื่องดูได้ปะเครื่อง
ได้เดี๋ยวเอาเครื่องให้ดู
เอาดูเครื่องของคันนี้ใช่ปะ
บอกกันไปเลย เครื่องคันนี้ครับให้ดูลูกสูบก่อน
ดูดิ เห็นเลขไหมเห็นเลขปะ
เอ้ย
เฮ้ยแทงหวยได้เลยเนี่ย
พอละ
เฮ้ย แทงหวยได้เลยเนี่ยอ๋อคือเป็นเครื่องตัวนี้
นี่ open หลักเดิม
ไหนดูดิ ว้าวเอาเฮ้ย
สุดหลักสุดประเทศครับผม
ปิด ปิดก่อนปิดก่อน
สุดประเทศเลยบอกไว้เลย คือเครื่องอ่ะ มันมีตอนนี้ที่ยังมันแบบเรายังคิดอยู่ว่าเราจะเอาเครื่องตัวไหนขึ้นดี
Okay.
มันมี 2เครื่องตอนนี้
มีเยอะจัดอ่ะ มีเยอะเนาะ
ที่เราคิดว่าเราจะเอาขึ้นนะ เดี๋ยวเราดูเวลาก่อน ให้ดูเกียร์ก่อนนี่ก็จะเป็นเกียร์โยงนะครับ เกียร์โยงนี่ก็สั่งทำเหมือนกันนะ MSX ตรงรุ่นไม่ได้แปลงอะไรเลยคือสั่งทำเหมือนกันเห็นไหมสังเกตคือจะยึดน็อตตรงรุ่นหมดทุกอย่าง
นี่คืองานขึ้นมือหมดเลย
งานขึ้นใหม่หมดเลยครับผมสั่งขึ้นใหม่หมดเลย
เอา แต่ก็ประมาณ4 ปีนะคร่าวๆคันนี้ที่ไม่ได้เห็นวิ่ง
ให้ดูความเบา
สนาม เฮ้ย
เบาปะล่ะ
เอางี้เลยเหรอเฮ้ย
เฮ้ยพี่โทษ
กี่กิโลเนี่ย
เบาโอ้โหบอกแล้วแม่งโคตรเบา
เดี๋ยว ประธานเมย์ครับช่วยด้วยครับ โอ้ยแล้วก็ไม่พูดเลยนะพี่นะ
ไม่ จริงๆเมื่อกี้ต้องมือเนี่ยช้อน stand อย่างนี้แล้วมือนั้นอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้เลย เมื่อกี้ผิดช็อตไง
แต่รุ่นเนี้ยรอบเนี้ยวันที่1เนี้ย
โอ้
เราจะไม่ได้ใส่ล้อ17
อ๋อตามกติกา
กติกาเขาคือเป็นล้อ12เราก็ต้องเปลี่ยนล้อเราใหม่แล้ว
เนาะ
มันจะกลายเป็นล้อ12แล้วทีนี้
คือท รงเดิมรถอ่ะ
ใช่รถจะเป็นทรงนี้แหละคือ open คำว่า open ก็คือเปิดทุกอย่างแต่แค่ว่าเขาจำกัด เป็นล้อ12
ครับผม
เพราะว่ามังกี้ตรงนี้เราก็ล้อ12
พอล้อก็50,000 กว่าแล้ว
โอ้รอเท่าไหร่นะครับพี่
50,000 กว่าเนี่ย
เดี๋ยวเราโอเวอร์ใส่ว่าจะใส่ล้อหน้าล้อแดงล้อหลังล้อน้ำเงินแล้วก็พ่วงข้างต่ออีกเพราะว่าตอนนี้ซาเล้งกำลังมาแรง
ใช่ อ๋อ เฮ้ยพี่คิดว่าจะมีโปรเจกต์นี้ไหม
ครับ มีเดี๋ยวทำมังกี้ซาเล้ง
คันแรกเลยนะถ้าจะทำเนี่ย
เฮ้ยเอาอีธรรมดาหรอกรถประธานเมย์เขาบอกเขาให้รายการอยู่แล้ว
เฮ้ย
อยากลงนาอยู่
ใช่ อยากลงหน้าเอา
เดี๋ยวเราก็เอามังกี้พ่วงมันนี่ไงพ่วงข้างซาเล้งไงที่กำลังราคาแรงที่8
อันเนี้ยคันนี้ก็คือเป็น
ลิ้วตอนนี้
Open MX แล้วมังกี้อะพี่มังกี้มีลงรุ่นไหนบ้างอุบไปไหมอุบไปไหม
ใช่ครับ open MSX เอาแบบ ไม่อุบเราเปิดเผยอยู่แล้ว
อุ้ย อ้าวว่ามา
เรา ชิวๆถูกเราลงมากี่เบอร์แล้วนะ
21 เบอร์ครับ
โอ้โห
21 เบอร์นะครับ
ลงทุกรุ่น
ลงทุกรุ่น
ใช่
ไม่ลงแต่แบล็คเก็ต 20 วิอ่ะ
มีทุกเวท
bracket เราไม่ได้ลง
มันเป็นไงพี่
จุ๋มจิ๋มไป มันจุ๋มจิ๋มไป20 วิอ่ะ
จริง
ที่หลับตาวิ่งเขาเกิน
มันเด็ก เด็กไง
ขับเกินทุกทีลงไม่ได้
เออ
ใช่ คือรถเรามาระดับแบบเท่าไหร่อ่ะ11 วิ12 วิอย่างเงี้ยมันเป็นลง bracket มันไม่ได้
เอาก็เหมือนก็ต้องปล่อยเวลานับเวลาไปไงรถเราวิ่งเท่าไหร่ก็รันเวลาไปก่อน
ไม่เราคือแบบพอเราเป็นสิงสนามไงเราเจอสนามเราบิดอย่างเดียวไงเราไม่มีรัน
เราไปซิ่งนะพี่เราไม่ได้ไปถามใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ไอ้คำนี้พี่เมย์นี่หว่า
ก็นั่นแหละก็รุ่นแรกก็มี56ชักเดิม
อืม
อ้าวฝากไปเชียร์นะ56ชักเดิมเสร็จปุ๊บแล้วก็มา61ชักเดิม
กี่คันพี่56ชักเดิมนี่คือเป็นรถกระแสมากเลยนะไอ้ 56อ่ะ
สามเบอร์
56ชักเดิม2 คัน
โอ้ลง
สามเบอร์
สามเบอร์
2คัน 3เบอร์ ลงไปแล้ว2คัน3เบอร์แล้วก็61
สองเบอร์
61 2เบอร์1คัน
6S
63ชักเดิม
แล้วก็63ชักเดิมกี่คัน
63ชักเบอร์ชักเดิมรู้สึกจะสมัครไปสามเบอร์
สามเบอร์
แล้วก็63ชัก3
63ชักสาม
63ชักสาม
เอ้ย63 5ชัก 3 5เบอร์แต่เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะเอา
ห้าเบอร์ เอา 63 อ่ะ
63 ชักเดิมไปแบก
ไปแบก
โอ้โห นี่
ประมาณนั้น
ที่จริงถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาทำตามกติกาไม่เขาเรียกว่าไงพี่ไม่มีเหลือนะไม่มีแบกนะแต่นี่เราแบกกันเลยเหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่คือรถเราอ่ะรถมันเยอะแล้วทีเนี้ย
อ๋อ
แล้วทีนี้เพื่อนเขาบอกว่าอยากลงร่วมสนุกไง
ครับ
อ๋อก็เลยบอกเราลงสนุกให้จัดกันไหม
เฮ้ ยเฮ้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 ยดึงเกียร์ดึงเกียร์โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะ เดี๋ยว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 ดูแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
คือมันโดดนอนไม่รู้จะโดดนอนได้หรือเปล่าไง
เฮ้ยใครขี่อ่ะพี่
เดี๋ยวรอบนี้ว่าจะให้เป็น
ใช่
ว่าให้เป็น
ไอพี่ไง
ไปขี่เองเจ้าของ
พี่ขี่ไงเออ
ผมเนี่ยแหละขี่ ก็จะเจอได้ก็
เจ้าของ
เอ้ยเออ
บอกเลยโถ ระดับผมอยู่แล้วแบบก็ออกให้ดูอยู่ทุกคลิปว่าเป็นยังไงว่าขี่ได้ไม่ได้
เออ อ้าวก็ อย่าบอกนะว่ารถที่ร้านที่เราทำกันเนี่ยทำกันอยู่เนี่ยคือขี่เล่นด้วยใช่ไหมพี่
เอาง่ายๆเนี่ย รถขี่เล่นหมดเลยที่ไปลงอ่ะ
แล้วก็เอาไปแข่งวันเสาร์เอ้ย วันที่หนึ่งเลย
เนี่ยรถขี่เล่นหมดเลยเนี่ยนี่รถขี่เล่นรถขี่เล่น
ไฟครบ
นี่
รถขี่เล่น
วันนี้มันศุกร์เนี่ยวันนี้มันศุกร์ที่22 เนี่ยเดี๋ยวคลิปน่าจะปล่อยพรุ่งนี้มาเลยเนี่ย
วัน นี้วันศุกร์นะ อ่า
ทำรถกันสดๆเลย
นั่นเรียกด้วยมีเรียกด้วยเอา
เนี่ยดูเวลาก่อนเนี่ย
หนึ่งคัน
อ่า
จะ
ศุกร์เนี่ยวันนี้มันศุกร์เนี่ยศุกร์ที่ 22เนี่ย
นี่วันนี้วันศุกร์นะ โอ
จำสีไว้นะ
้
นี่หนึ่งคันนะอันนี้ลง open นะครับ
โอ้ย
ชักเดิมนะ
แต่ชักเดิม
เดี๋ยวขนลุกเลยเนี่ย
open แต่ชักเดิม
แ
ใจใหญ่กว่าตาบอ่ะเจ้าของรถอ่ะ
ลูกสูบบอกไว้เลยไม่เกิน70เอาแค่นี้แต่เป็นชักเดิมอ้าวผมไม่ไหว
ล้วไหวเหรอพี่ เราสายแบกเนี่ยมา
คันนี้ก็ลงรุ่น63
นี่สภาพรถแต่ละคันนี่คือรถแข่งเหรอเนี่ยรถขี่เล่นนะเนี่ย
ก็รถบ้านยางเดิมอ่ะ
รถบ้านหลังถนนเอาไปแข่งไปวิ่งเล่นโอ้นี่มีกระจกด้วยอ่ะไปกันใหญ่แล้ว
คันนี้ก็รุ่น63ชักเดิม
ไปกันใหญ่แล้วมีกระจกด้วย
แต่คันนี้เป็น4วาล์วครับ
อ๋อสี่วาล์ว
ที่เหลือนี่มาดูนี้มาดูนี่
โอ้ เฮ้ยให้ดูเลยเหรอ เดี๋ยวก่อน
ดูข้าง
เราให้ดูเข้าเหรอปิดก่อนไหมปิดก่อนไหมแอบดิแอบคันนี้แอบโอ๊ยแต่เฮ้ยข้างในทำไมลิงเยอะจังอะ
อันนี้ก็ลงคันนู้นก็ลง
มันก็ลง
คันนี้ก็ลง
นี่มันรถบ้านหมดเลยนะพี่
ใช่สองนี้จะเป็นลง open คันนี้
รถบ้านเฮ้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นคันนี้56เอาแค่นั้นพอ
คันนี้ให้ดูเอ้ย ให้ดูแค่นี้พอให้ดูแค่หน้าใหม่พอนะ
โอเค
ไป
พอคันนี้56พอแล้วเฮ้ยนี่ไหนวะไหนวะ
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยถ้วยเราโหเอาขิงหน่อยขิงหน่อยโอ้ยขอโทษนะครับ
โอ้โหเอ้ย รางวัลชนะเลิศ Msx Open ไม่ช่าง สนามสอรัศมีที่1นะครับ
ว้าว59วิวางมือมาหลายปีแล้วนี่พี่
รางวัลชนะเลิศเวฟแวน Msx Open ที่1นะครับ
โอ้โห
รางวัลชนะเลิศ Msx แวน Open ที่1นะครับไม่ช่างไม่วัดนี่ตั้งแต่59คิดดูดิก็บอกแล้วว่าจอดไปกี่ปีเห็นปะ
4 ปี 5 ปี
รวมรุ่นรถหัวฉีดสูบนอนนี่เราอันนี้คือเราเอา Msx ไปบวกกับเวฟรางวัลชนะเลิศเวฟ
โอเค
125i บวก Msx Open
แต่เราเอา MX ไปวิ่ง
ช่างน้ำหนักหน้ารุ่น แล้วก็ Msx วิ่งอีก
เพราะเรามี M มานะ
ใช่
เฮ้ยพี่เดี๋ยว
อันนี้ดีมนี่หว่า
อันนี้ดีโอ้ยแต่ก็เยอะนะเนี่ย
เนี่ย นี่แหละ
ส่วนมากก็จะเป็น MX นะ
ใช่ ขอโทษนะ
ไหน
อันนี้57 57นี่
ไหนไหนไหน
อันหนึ่ง อันนี้คือ รางวัลแรกของ Msx Open ฝุ่นเยอะๆหน่อย
ครับ
รายการนะหนู นี่เห็นไหม
โอ้ย
Msx KSR Open ล้อ17 วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2558 สระบุรีเนี่ยอันนี้ก็
58จังหวัดสระบุรีนะ
MSX Open ครับ
โอ้ยนี่ก็คือทางของ MX เลยโดยตรง
ใช่
ถ้าน้องๆถามว่าจะเอารถมาให้ทำได้ไหมพี่น้องบอกมีมังกี้อยู่เดิมๆ
ได้ครับจัดมาเลยมังกี้
MX ทำได้หมดทางของเรา
ได้หมดเลยใช่ครับ
ฝากร้านด้วยนะพี่
ก็นั่นแหละฝากร้านพี่ก็คือร้านสบายเรซซิ่ง by ช่างวิทย์รามอินทรานั่นเองนะครับทุกคนหายหน้าหายตาไปหลายวันก็ฝากน้องๆกลับมากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องพี่ด้วยแล้วกันนะครับวิทย์รามอินทรา 360 องศาฝากคอมเมนต์ด้วยว่า
ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ ฝากคอมเมนต์ด้วย
เดี๋ยว พี่จะมีคลิปอีกก็คือ เดี๋ยวเราถ้าเราติดเครื่อง Msx Open แล้ว เดี๋ยวเรามาจัดกันให้ดูจะ
เดี๋ยวไปดูสภาพคันนู้นกันดีกว่านะรอบหน้า
เดี๋ยวให้ดูรอบหน้าจะกลายเป็น112แล้วมันแบบมันจะจี๊ดจ๊าดสมาร์ทดอทแค่ไหน
แค่นี้รถก็เตี้ยมากแล้วอ่ะ
ถ้าดูทรงแล้วแม่งถ้าจะแบบน่าจะเตี้ยลากดินอ่ะถ้าเป็น112อ่ะ
เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ
สำหรับคลิปนี้แล้วก็ไปกันดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าพี่มาจัดให้ดูเต็มๆมันเลยว่า112มันเจ๋งสักแค่ไหนเครื่อง open หลักเดิมท่อนี่แบบบาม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 ขี้หูนี่แตกแน่โอเคนะสำหรับวันนี้ฝากไลค์แชร์กดติดตามช่องวิทย์รามอินทรา360
โอเค
องศาแล้วก็ต้อง ลองโทรหาเมย์ไว้ด้วยหน่อย
พี่เมย์ครับฝากติดตามช่องด้วยครับ
สวัสดีครับ ฝากติดตามช่องชอบเที่ยวผิดมากหรือไงด้วยนะครับ
กดติดตามกดติดตามกด subscribe เลย
หรือ อยากให้ลองกับชาวิทย์ก็ได้นะคลิปหน้าเดี๋ยวจัดให้เลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ดูนะดูลิ้นดูนะ
โอ้โห โอเค
โอเคสำหรับนี้ไป